สวัสดีครับอยู่กับผมช่อง เอ็ม อาร์ Blue Jack นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวสวนยายของผมแบบวิดีโอสั้นๆนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้กี่ยอดวิวนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย เดี๋ยวผมกลับกล้องให้ดูนะ เดี๋ยว อ่ะ นี่ครับ
ขอในสวนก่อน
อ้าว ต้องเข้าในสวนด้วย ว้าว
ป้ายางดูสิล่ะ
เนี่ย
มียางมีมียาง
โอ้ ยาวเป็นงูเลยครับ
เออพูดไป เออ
จะเห็นไหมเนี่ย อืม อืม
อืมฝรั่งยาย
นี่ นี่ฝรั่งไหนอะฝรั่งลูกโตๆมีไหมอะ
ฝรั่งเยอะแยะ
เดี๋ยวให้ ดูฝรั่ง ฝรั่งทั้งนั้น
ใกล้จะได้กินแล้ว
ใช่
นี่
อื
<laughs> นั่นไง
ม
ดูน้อยหนา
โอ้ อันนี้มาอันนี้
กล้วย
กล้วย
นี่
ปีปีปุ๊บ
นี่นี่
ตัว เห็นไหมครับ
มะละกอ
โอ้
พริก น้ำตาลเนี่ยพริก
พริกพริก
หนูก็พูดไปสิ
นี่ครับพริกนะครับโอ้
พริกก็เยอะแยะ
พริกใหญ่ๆเลยพริกเยอะแยะเลยนะครับ
<laughs>
อืม
มีกล้วยอีกเครือนึง
นี่ครับอันนี้อีกอันนึงนะครับ
พูดไปเออ ว้าย อันนี้ได้แตกสั้น
เดี๋ยวนี่คือแบบน่าจะเป็นแตงโมนะเดี๋ยว ดูแล้วกันนะครับ อะไรยาย
อืม โอ้ย
เอา
แตก
แล้วก็จะถ่ายต่อ
ฮะ นั่นแตกกันดู ดูน้อยหนา
นี่คือน้อยนา
สุกแล้วนะครับ
น้อยนาสุกแล้วนะครับนี่ครับว้าว ใหญ่มากต้นใหญ่มากครับ เพิ่งมาดูสวนครั้งแรกนะครับไม่ได้ดูนาน
อืมพูดไป
อืม
พูดไปหนูอยากพูดอะไรหนูก็พูดไปเลย
น้อยนา เดี๋ยวดูทั่วเลย อะไรนะอันนี้ขนุนหรือเปล่ายาย
ขนุน
ขนุน
กำลังจะสุก
ว้า ยายยาย
ถ่ายสิ หนูก็ไม่ต้องถ่ายหนูใส่ถ่ายแค่เอาขนุน
เนี่ยขนุน อุ้ย
ขนุนจะสุกแล้วก็พูดไป
ขนุนจะสุกแล้วเนี่ยนิดเดียวเองใหญ่ๆเบิ่มๆเหมือนทุเรียนเลย ทุเรียนปีเลยครับ ทุเรียนเลย ทุเรียน อืม อันนี้อะไร ยายอันนี้ข้าวโพดใช่ไหม โอ้ ข้าวโพด นี่ครับข้าวโพด ข้าวโพดย่อมย่อม อืม หลายอย่างเลยครับ ดูดูครับ ดูปลายทางครับ เป็นสะพานเลย ว้าว ตรงนี้ก็น่าจะเป็นแบบ บ่อน้ำ อืม ต้นนี้อะไรเนี่ยท่านผู้ชม เหมือนใบกะเพรา น่าจะเป็นใบกะเพรานะ นี่ ว้าว มีหลายอย่างให้ดูเลย
น้อยนาน้อยนาเยอะแยะเลย
ทุกคนเห็นน้อยหนาไหม นี่ น้อยหนา น้อยด่าแบบไม่แพ้หน้าใคร น้อยหน้า ต้องเป็นน้อยหน้าไม่แพ้หน้าใคร นี่ครับ ยายยายเบิ่มเบิ่ม อือหือ โอ้ อันนี้ก็ ดู มันเป็นตัวอะไร ตัวอะไรเนี่ย
ข้าวโพด
โอ้ ข้าวโพด เลี้ยงเลยท่านผู้ชมดู ว้าว
ดูฝรั่งต้นข้างหน้า
เลี้ยงเหมือนเคารพธงชาติเลย
นั่นนั่นฝรั่งนั่นน่ะ
ฮะ อ้อ นี่คือต้นฝรั่ง ฝรั่ง ฝรั่ง โอ้โห อันนี้ก็ มันน่าจะเกิดมาเองหรือเปล่า หรือว่ายายปลูกก็ไม่รู้นะครับ
ฝรั่งหมูเป่าคือไส้แดง
อืม ฝรั่งไส้แดงนะผู้ชม เดี๋ยวแบบถ้า ถ้าเสร็จเดี๋ยวก็จะเอาไปขายที่ตลาดนะ อืม ว้าว นี่พริกนะครับ พริกใหญ่ๆเบิ่มๆเลย
เทียบแบบนี้
เห็นแล้ว
ข้างหน้า
โอ้ เดี๋ยวดูนี่ก่อนนี่มันคืออะไรกันเนี่ย
ถ่ายไปซ้ำถ่ายไปเลยถ่ายไปแบบถ่ายไป
วิว
ถ่ายไปเออ
วิวสวยมาก
ไปก็ถ่ายไปไม่ต้องถ่ายทีละมุม เออถ่ายไปเดินไป
ยำยำ
อันนี้เป็น ข้าวโพดพูดเลยนี่เป็นถั่ว
นี่ข้าวโพด ข้าวโพดถั่วอยู่ไหน อะไร ข้าวโพดนี่กำลังจะตายหรือเปล่านะ พริก อันนี้ก็ สะพานนะครับ
เออถ่ายไป
สะพานที่เราฝ่ายฝัน
กล้วย เห็นไหมกล้วยน่ะ
กล้วยว้าว กล้วยเป็นหวี
กล้วยอันนี้ กล้วยของคอมมิวนิสต์
โอ้ก่อนหัวคามินิดอ่ะ อุ้ย ดูครับดูพี่ครับโอ้ใหญ่มากเลยข้าวโพดโอ้ ยาวมาก ใหญ่มาก ใจเสือคุณผู้ชม หรือวัฒนศึกษา
เห็นไหมที่ต้นนี้เห็นไหมกัน
ฮะ
ต้นนี้
ยังเลย
นี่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 ก็ย้ายเนี่ย เห็นไหม เห็นไหม
โอ้เห็นละ ถ่ายละ
เออใหญ่มาก เห็นไหมเออโอ
เวเว้
ลูกเยอะมาก
ว้าวบรู
<laughs> ไป เอาที่ต้นนี้ถ่ายไป
นี่นะฝรั่ง บักซีดา กล้วย
อันนี้คือทุ่งนา
ถั่ว
เออเดินไป ฝรั่งเยอะแยะ มีพริกด้วยยัง อืม
เบิ่มเบิ่มโอ้ยอะไรนะบักซีดาทำไมไปอยู่ตรงนั้นได้
อันนี้ที่นา
โอ้อันนี้ไร่นาเหรอ
อืม
ว้าว เมื่อกี้ยังเป็นดินตอนนี้มากลายเป็นข้าวซะแล้ว ถือว่ายอดเยี่ยมเลย อุ้ยทุกคน เหมือนผมเจองูครับ
ฮะ
เหมือนผมเจองู นี่ครับงูครับงูบักใหญ่เลยเอามาใช้แล้วคุณผู้ชม
ผมเจอ ที่ต้นข้างล่าง
ท่อนะครับ
โอ้ยเดี๋ยวเนี่ยมึงข้างหน้าไปเลยนั่น ก็เนี่ยมึงแต่หนายาย
<laughs> หน้ายายมีทุกผักที่อันนั้น
มีพริกนี่
หน้ายายมีทุกอันนี้เลย
มีพริกกันนี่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  อีกต้นหนึ่ง โอ้ยพริกออกสดเลย
ว้าว